สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การเรียกชื่อเอสเตอร์กันนะครับ ซึ่งการเรียกชื่อเอสเตอร์นี้นะครับ สังเกตได้ว่านะครับหมู่ฟังก์ชันของเขานะ C double bond O แล้วก็ O ต่อด้วย R นะครับเนาะแล้วก็มี R ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมาจาก C double bond O OH นะครับเนาะที่มีการสูญเสียไฮโดรเจนออกไป แล้วก็มี R เข้ามาแทนที่ตรงนี้นะครับ ก็เลยได้เป็นสูตรนี้แทนนะครับเนาะสูตรทั่วไปของเขาก็คือจะเป็น C double bond O O R แล้วก็ R นะครับ เรียกชื่อหมู่แทนที่ก่อนในการเรียกชื่อนะครับ เราจะเรียกชื่อหมู่แทนที่ก่อน ก็คือหมู่ที่เข้ามาแทนที่ไฮโดรเจนนะครับเนาะก่อนหน้านี้เนาะเข้ามาแทนที่ไฮโดรเจนใน carboxylic acid นะครับเนาะแล้วก็ตามด้วยส่วนที่เป็น C double bond O O แล้วก็ R ก็คือส่วนนี้นะครับก็จะตามมาโอเคนะครับ ในการเรียกชื่อเราจะใช้ชื่อกรดนะครับตัวนี้เนาะจะใช้พวก carboxylic เนาะจะใช้ชื่อพวก carboxylic acid นี่แหละนะครับ แต่เปลี่ยนคำลงท้ายจาก oic acid ให้เป็น oate แทนนะครับเพื่อแสดงความเป็นเอสเทอร์นะครับทีนี้ในโครงสร้างของการเรียกชื่อพวกที่เป็นเอสเตอร์นะครับ เราก็จะมองภาพแบบนี้นะครับว่าตัว R เนี่ยซึ่งเป็นหมู่ที่เพิ่งเข้ามาแทนที่นะครับตัวนี้เนาะเดิมเนี่ยเขาจะมาแทนที่ไฮโดรเจนในพวก carboxylic acid ถูกไหมครับเนาะเราจะอ่านพวกนี้นะครับว่า alkyl อย่างเช่นถ้ามีคาร์บอนตัวเดียวก็จะเรียกว่าเมทิลถ้ามีคาร์บอน 2 ตัวก็เอทิลโพรพิลไอโซโพรพิลบิวทิลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ข้อสังเกตของครูก็คือว่า จะเป็นตัว R ที่จับกับ O ออกซิเจนของหมู่ฟังก์ชัน ซึ่งเป็นออกซิเจนที่อยู่บนเส้นแนวเดียวกันเห็นไหมครับ ไม่ใช่ออกซิเจนที่กำลังทำ double bond อยู่นะครับ เป็นออกซิเจนที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันนะครับ R ตัวนี้แหละจะอ่านแบบ alkyl ส่วน R เนี่ย C double bond O O R ตัวนี้นะครับ จะถูกอ่านเป็น alkanoate ครับ จะถูกอ่านเป็น alkanoate แต่เวลาที่เรียกชื่อจริงๆ เราจะลำดับโดยการเอาพวกหมู่แทนที่ alkyl เนี่ยมาก่อน แล้วก็ตามด้วยคำว่า alkanoate ครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า alkanoate ก็เลยกลายเป็น alkyl alkanoate นะครับ alkyl alkanoate ที่ไปดูตัวอย่างการเรียกชื่อนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราควรที่จะระบุก่อนว่าส่วนไหนที่จะอ่านเป็น alkyl ข้อสังเกตของครูคือออกซิเจนตัวที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนที่เป็น functional group นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอทิลเราจะอ่านแบบ alkyl ส่วนนี้ก็จะเลยออกเสียงเป็นเอทิลนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะอ่านเป็น carboxylic acid นะครับเราก็ปรับใจตรงนี้เนาะว่าอ่านเป็น carboxylic acid นะครับ ก็คือมี 2 คาร์บอน 2 คาร์บอนก็คืออีเทน อีเทนตัด E ออกเติม oic acid เพราะฉะนั้นเดิมตรงนี้มันก็คือ ethanoic acid นะครับนะพอเป็น ethanoic acid ปุ๊บ ตรงนี้เราจะออกเสียงนะครับ ออกเสียงใหม่เนาะ ออกเสียงใหม่นะครับ เป็นตัด oic ออกเนาะ แต่เติม oate แทนนะครับ ตรงนี้เนาะก็จะเติม oate แทน ก็จะกลายเป็น ethanoate อย่างนี้นะครับ ซึ่งทีนี้เวลาอ่านนะครับ ก็จะอ่านโดยการเอา alkyl alkanoate ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นชื่อในระบบ IUPAC ก็จะอ่านเป็น ethyl ethanoate นะครับ และชื่อนี้ก็คือชื่อในระบบ IUPAC ของเขานั่นเองครับนะนี่ก็คือเป็น IUPAC name ของเขานะครับของสารตัวนี้เนาะเอสเทอร์นะครับ เพราะจะดูเอสเทอร์เนี่ยจะต้องแบบระแวดระวังนิดนึงนะครับในการเรียกชื่อ โอเค อ่ะ ทีไปดูตัวนี้ต่อครับ ไปดูตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็สังเกตตัวคาร์บอนที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนของออกซิเจนที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้จะต้องอ่านแบบ alkyl นะครับนะ ตัวนี้ก็คือเอทิลนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ให้อ่านแบบคาร์บอกซิลิกเนาะ อ่านแบบกรดอินทรีย์ฝั่งนี้เรามี 3C 3C ตรงนี้ก็คือ propanoic acid ก็เปลี่ยนพยางค์ท้ายจาก oic acid กลายเป็น oate ก็กลายเป็น propanoate นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านนะครับ เราก็จะเอา alkyl ขึ้นก่อน ก็จะกลายเป็น ethyl propanoate นะครับ และนี่ก็คือชื่อในระบบ IUPAC ของสารเอสเทอร์ตัวนี้นะครับ ต่อไปนี่เห็นไหมครับ ethyl propanoate ต่อไปไปดูตัวนี้ครับ ข้อสังเกตก็คือออกซิเจนตัวที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนตัวที่เป็น functional group อีกเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราต้องอ่าน alkyl นะครับ ให้สำหรับพวกคาร์บอน 3 ตัวตัวนี้ก็เลยกลายเป็นโพรพิลนะครับ ส่วนก้อนนี้ก็ให้อ่านเป็น เป็นพวก carboxylic acid ซึ่งมี 1 คาร์บอน 1 คาร์บอนก็คือ methanoic acid นะครับเนาะ methanoic acid ก็เปลี่ยน oic acid ให้เป็น oate ก็กลายเป็น methanoate ดังนั้นชื่อของสารตัวนี้ก็คือ propyl methanoate นะครับนะตัวนี้ก็คือชื่อของเขานะครับ propyl methanoate นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือ propyl methanoate ครับ อ่ะตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวนี้เนาะเราก็มองหาออกซิเจนตัวที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนของฟังก์ชันนะครับของหมู่ฟังก์ชันเนาะก็จะพบว่าตัวที่จำเป็นต้องอ่านแบบ propyl เอ้ยต้องอ่านแบบ alkyl นะครับก็คือตัวนี้เนาะ ต้องอ่าน alkyl ซึ่งมันก็คือ propyl นี่เองนะครับ ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งก็อ่านแบบ carboxylic acid นะครับ มี 2 คาร์บอนนะ 2 คาร์บอนตัวนี้ก็คือนะครับ ethanoic acid ถูกไหมครับ ตัด oic acid ออกกลายเป็น oate ก็กลายเป็น ethanoate ครับที่เวลาอ่านก็จะเอา alkyl ขึ้นก่อนนะครับ ก็กลายเป็น propyl ethanoate นะครับ นี่ก็คือชื่อของเอสเทอร์ตัวนี้นะครับ propyl ethanoate ครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราก็มองหาอะไรครับ ออกซิเจนตัวที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนของฟังก์ชัน เราก็รู้เลยครับว่าตัวนี้จะต้องอ่านแบบ alkyl นะครับ ซึ่ง alkyl ตัวนี้ก็คือเมทิลนั่นเอง ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ให้อ่านแบบคาร์บอกซิลิกนะครับ ซึ่งก็มีคาร์บอนอยู่จำนวน 4 คาร์บอนนะครับ ก็จะอ่านได้ว่า butanoic acid ตัด oic acid ออกไปเติม oate เข้าไปก็กลายเป็น butanoate นะครับ ก็เรียงลำดับใหม่ครับ เอาคำว่าเมทิลขึ้นมาก็กลายเป็น methyl butanoate นะครับ ก็จะได้ชื่อของสารเอสเทอร์ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะอ่านว่า methyl butanoate นะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นพวก เอสเทอร์ที่มีความซับซ้อนบ้างล่ะนะครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ให้มองหาวิธีการธรรมชาติของเราก่อนเลยนะครับ ก็คือ <laughs> ออกซิเจนนะครับที่ทำ single bond อยู่กับคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันนะครับแล้วเราก็มองนะครับว่าส่วนที่ต่ออยู่กับออกซิเจนตัวนี้จะต้องอ่านเป็น alkyl นะครับ ซึ่งตรงนี้กำลังทำลักษณะของการจัดเรียงตัวของคาร์บอน 3 ตัวนี้นะครับ จัดกันแบบไอโซตรงนี้ก็เลยกลายเป็นไอโซโพรพิล นะครับ อ่านเป็นไอโซโพรพิลครับ ที่อีกฝากฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะอ่านแบบ carboxylic acid นะครับ ซึ่ง carboxylic acid ในที่นี้มีโซ่หลัก แล้วก็มีหมู่แทนที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระแวดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ไปอ่านชื่อเนี่ยแบบคาร์บอกซิลิกมาก่อนนะครับ โดยจะต้องให้คาร์บอนตัวที่เป็นของหมู่ฟังก์ชันนี้เป็นอันดับที่ 1 เสมอเนาะ1 2 และ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหมู่แทนที่เมทิลทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเขากำลังเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 นะครับเนาะตำแหน่งที่ 2 ตรงนี้ ก็เลยเราจะต้องมาอ่านตัวโซ่ที่เป็นคาร์บอกซิลิกตัวนี้ก่อนนะครับ โซ่คาร์บอกซิลิกตัวนี้นะครับก็จะอ่านได้นะครับโซ่หลักของเขาก็คือคาร์บอน 3 ตัวก็จะอ่านว่า propanoic acid ซึ่งก็มีหมู่แทนที่อยู่ก็คือหมู่แทนที่อยู่ 2 ตำแหน่งก็คือมีเมทิลอยู่ที่ตำแหน่งที่ 2 ก็จะกลายเป็น 2 2 dimethyl propanoic acid แต่อย่าลืมว่านะครับตรงนี้กำลังอ่านแบบเอสเตอร์เนาะเราเอา oic acid ออกแล้วเติม oate เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น 2,2 dimethyl propanoate นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเตรียมโซ่ที่เป็นโซ่ alkanoate ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ 2,2 dimethyl propanoate นะครับ ทีนี้เราก็จะต้องอ่านพวก alkyl มานำหน้านะครับ อ่าน alkyl มานำหน้าก็คือ isopropyl นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นชื่อ isopropyl แล้วก็ 2,2 dimethyl propanoate นะครับ และนี่ก็คือชื่อของเขานะครับเนาะ ถ้ามีกิ่งก็ให้อ่านกิ่งอ่านตามปกตินะครับ เราก็ไปดูส่วนที่เป็น carboxylic acid มาก่อนนะครับเนาะ ก็จัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ให้เป็นชื่อของ propanoic acid แล้วก็เปลี่ยน oic acid ให้เป็น ate นะครับ พออ่านก้อนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาก้อนที่เป็น alkyl เนี่ยมานำหน้านะครับ ก็จะได้ชื่อของสารเอสเทอร์ตัวนั้นแล้วนะครับ ต่อไปมาดูตัวนี้บ้างครับ มาดูตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีออกซิเจนตัวที่จับกับคาร์บอนนะที่จับ single bond กับคาร์บอนที่เป็น functional นะครับ ก็จะรู้เลยครับว่าตัวนี้ก็คือต้องอ่านแบบ alkyl นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอทิลนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะอ่านแบบคาร์บอกซิลิกนะครับ มี 2 คาร์บอนก็จะกลายเป็น ethanoic acid ตัด oic acid ออกแล้วเติม oate ลงไปก็กลายเป็น ethanoate นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านก็จะเอา alkyl ขึ้นก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็น ethyl เอทาโนเอตนะครับก็จะคล้ายก็จะเหมือนกันเลยกับตัวแรก ๆ ที่เราอ่านกันมานะครับแต่อาจจะเขียนอยู่คนละโอเคนะ โอเคครับ ที่ผ่านมานี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้การเรียกชื่อของพวกที่เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะครับนะไปจนถึงเอสเตอร์ล่าสุดในวิดีโอนี้นะครับ ในวิดีโอถัดไปนะครับเราก็จะไปเรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์ที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบกัน แล้วติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ